บิ๊กเอ็ม-สกาย พาฟินชวนจับตาดู หมอลำซัมเมอร์ สอง ตอนสุดท้ายเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้ว สำหรับละครสุดฮอตระดับตำนาน หมอลำซัมเมอร์ของค่าย ดาราวิดีโอที่เรียกว่ามีครบทุกรสชาติและหลากหลายอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นดราม่า คอมเมดี้ แอ็คชั่น หรือจะเป็นความฟินความจิ้น เราก็มีพร้อมเสิร์ฟใน สอง ตอนสุดท้าย การันตีความสนุกเข้มข้น จากพระเอก นางเอกของเรื่องที่มาเชิญชวนแฟนละครมาลุ้นบทสรุป สอง ตอนสุดท้ายไปพร้อมกัน โดยบิ๊กเอ็มเปิดใจว่าสำหรับละคร หมอลำซัมเมอร์ ที่ตอนนี้เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้ว สำหรับผมเองต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นละครที่รวมทุกโมเมนต์ความรู้สึกประทับใจอะไรเอาไว้หลายอย่างๆ เป็นการทำงานที่มีแต่รอยยิ้มและความสุข นักแสดงทุกคนสนิทสนมกันมาก เหมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน มีอะไรเราจะคอยช่วยเหลือแนะนำกันตลอด นี่ขนาดปิดกล้องไปแล้ว พวกเราก็ยังมีการนัดเจอรวมตัวกันอยู่เรื่อยๆเรียกว่ามิตรภาพไม่เสื่อมคลายจริงๆครับ ผมอยากจะขอขอบคุณรอน คนวัชรสังวริบุตร ผู้กำกับมากๆนะครับ ที่เปิดโอกาสให้นักแสดงได้แสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนมุมมองกัน ช่วยกันตีโจทย์ในความเป็นตัวละครให้ออกมาได้ลงตัวที่สุด ขอขอบคุณค่าย ดาราวิดีโอที่มอบบทดีๆแบบนี้ให้กับผม แล้วทีมงานก็น่ารักเป็นกันเอง ทำงานด้วยกันก็มีแต่ความสุขสนุก เสียงหัวเราะ และอีกหนึ่งกำลังใจดีๆที่ขาดไม่ได้เลยครับ คือแฟนละครที่คอยติดตามชมกันมาตั้งแต่ตอนแรก ซึ่งตอนนี้ก็เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆ ผมบอกได้เลยว่าไม่ได้สปอยนะครับ แต่การันตีได้เลยว่า สอง ตอนสุดท้ายจะทวีความสนุกเข้มข้น พีคจนตอนสุดท้าย อยากชวนแฟนละครมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับด้านสกายอเผยว่า สกายอต้องขอขอบคุณแฟนๆที่ติดตามชมละคร หมอลำซัมเมอร์ มาโดยตลอดตั้งแต่ตอนแรก ส่วนตัวแล้วการทำงานละครเรื่องนี้ ทำให้สกายอได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆหลายอย่าง ได้พัฒนาและเปิดประสบการณ์ในการแสดงที่หลากหลายขึ้น รวมถึงเรื่องนี้ยังได้สานฝันกับการอยากเป็นนักร้อง ทำให้สกายอต้องทุ่มเทและฝึกฝนอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะร้องหรือเต้น อยากจะทำให้แฟนๆประทับใจ อีกอย่างอยากขอบคุณผู้จัดผู้กำกับ นักแสดงทุกๆคนรวมถึงทีมงานที่ช่วยกันสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ออกมาได้สมบูรณ์แบบที่สุดเลยค่ะ สกายอประทับใจและรักทุกอย่างของละครเรื่องนี้ สุดท้ายนี้อยากจะชวนแฟนๆมาติดตามชมสองตอนสุดท้ายของละคร หมอลำซัมเมอร์ บอกเลยว่าพีคในพีค เรื่องราวปมปัญหาความแค้นต่างๆจะถูกคลี่คลายขึ้น ทุกคนจะได้เห็นบทสรุปจุดจบของตัวละครแต่ละตัวที่ดูแล้วจะต้องคาดไม่ถึง รวมถึงความจิ้นความฟินของสกายยอกับพี่บิ๊กเอ็มก็มีส่งท้ายให้รัวๆเลยค่ะ ไม่อยากให้พลาดชม สอง ตอนสุดท้ายจริงๆนะคะติดตามชมหมอลำซัมเมอร์ สอง ตอนสุดท้าย ในวันพุธที่ สิบ สิงหาคม และเสนอเป็นตอนจบ ในวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า เท่านั้น